เทอร์โบวะ
70มีบ่คูโบต้ามาครับ
เทอร์โบไหม
ป้าดคือลายมืองามแท้วะ
ขั้นของเจ้าไหม มีอยู่ มีอันบ่ โอ้พอจะทำอย่างนี้ใส่เทอร์โบกัน แม่นบ่เขามึงอยู่นี่
เออคือสั่นเด้อวะ มีแท้บ่ล่ะ อู้ M12 เองมันบูตัวไหน AR 70 M12
ใส่โบตัวไหนของมึงของตัวนี้ นี่แล้ว
เกือบ่มีเขา
ฮะ
บ่มีเขา
มีแต่เรา
มีแต่เราเท่านั้น หมูน้อยหมูน้อยมึงอยู่ไสมาด่วน เอาอากอนมาเรียบร้อยเด้อหมูน้อย
หัวพี่ยังมาส่งของมันแล้วบ่เลย
ยัง
ดีดิ
เขาเฮ็ดงานทางอยู่
เอาเขามาแถมสติกเกอร์ให้เขาวะ
เฮาบ่ต้องไปโปรโมท
นี่เด้สติ๊กเกอร์
เฮ้ย
สติ๊กเกอร์ยัง
สัปเหร่อ บ้านแตก
สปอนเซอร์การสร้างครับ
เอาสัปเหร่อการช่างเอา โปรโมทให้เขาเนี่ย
เอาอยากได้
สั่งกันเด้อครับ
สั่งเอาเลยครับเด้อ
กันเองหรือพิเศษนี่
ราคาแพงซับ
ราคาบวกเอาครับ
ในราคาแพง
ฮะ
รอเรียนครับ
กว่าเก่า นี่ครับก็เป็นเทอร์โบ M12 โอ้ยใบเท่าไหร่นี่
ของครบบ่นี่ มีเกี่ยว
JR
มีอย่างอีก
มันมีเตามีเกี่ยวกัน
570
โอ้ตัวนี้มีเกี่ยวเว้ย
มือเขาสิดัดแป้งกับแจ้ง
ไปยัง
เอ้ยเขาเปลี่ยนแต่สมัยใดหรอ โอ้ทอปูทอปู
กินมึงครบบ่
ใช่ครับ
หน้าแป้นให้มาบ่
นี่นะ
หน้าแป้น เออให้อยู่หูจะควมอยู่นอนบ่ให้
แม่นบ่ แม่นดอกเจ็ดงามนี่
ไปมากินมึง
นี่บ่ทอปู
เออนี่ล่ะ โอ้มึงก็สิโหดกว่ากูเด้อสัปเหร่อ
อีหยัง
ไปมากินตัวมึง
ไปกินกันอยู่ทั้งรถพุ่นดิ
กินนี่ไหม
สงสัยไม่มี
อาเสียบมึงใส่มึงใส่กันวะ มันอยู่ทรงไหนวะ
ไหนขึ้นวะ
เอานอนนี่ออก
อาจารย์ใส่เบิ่ง
มีแก้นี่กันอยู่
ใช่
ใส่เบิ่งเออถอดน็อตออก โอ้ยสำรวจปีละหมื่นเปล่านะ
ปืนปอ
<laughs>
อย่ามาบอก หัว
นี่ได้เติมน้ำมันเกียวเอ้ยรถใหม่
กูเศร้าเศร้าที่นี้เรื่องนี้บ่ได้แดกดอกน้ำมันมาสิมันสิเรื่องยังหัว
ขึ้นนี่ละน้ำมันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย กูบอกว่าหัวเลยพี่มึงกินแล้วโหลดกูบอกไปน้ำ
มันคือไงแต่ว่าบู
เฮ้ยแมนบ่บัว
ไปแล้วเศร้าแล้ว
บ่ไปแล้วไม่ต้องออกหน้าก่อนมันน่ะ เออ
ไม่ได้เกิดอ่ะลองใส่มั้ง
เดินแลนหางานบอกก่อนมันเนาะ
เอาโจมไม่ต้องอย่าเบาโจมจะไปใช่นี่ เอาผมถือของให้
นี่ลองสวมมึง
มึงก็ว่างลง
เอาถือไว้อย่า
ฮะ เออ
เอ้ยโจนักเอา
ใส่ว่า
มากินใช่
แหมมันในรถไม่ว่างขี่แต่ว่ามันมาก
มาแล้ว
โอ้เก่า
พูดเลย
โอ้บอกกล้วยรวยมึงบ่ปากว่าก็คนจนเลยเนาะ
เขากักตัว
นะ
ไอ้ไปห้องเลยเหรอไปที่ละ
ไปที่ละเจ้า ไปก็กักตัว
เออ
มึง
เขา
ก็ดึงนั่งคนขึ้น
โอ้ทีไรเดี๋ยวก็อบตดีๆห้วย สิกินเหล้าบ่
เออ
เออ
เอาแล้วให้แกเลย
อืม อืม
จัดไปจัดไปจัดไปเฮ้า
ร้านกันสิลงคือกัน ร้านกันสิลงคือกัน ร้านมันสิลง
โลกหา
ไอ้น็อตมึง
ห้วยลงมันมวนเสือเนาะ
อยู่ในนี้แหละทิมไป
ไอ้น็อต
ทิมลงไว้นั่นแหละ
โอ้ยจ่างคนจ่างออกเหรอ
ว่าสิย่างไหวหมาออกมานะไปหาเกี่ยวหญ้าหาเสียงนะ
เออโอเคเอา
บ่ได้เลือกด่าเลย ลงไว้คนเลือกดิลงให้คนด่า
อ้าวเรียนมาเอ้ย โอ้หมาเขากูว่าเรากิ้งมันวะ
อืม
เอามันเลย มันบ่ขัดกับพี่น้องมันนะ
ไหน
มันขัดกับพี่น้องมันบ่
ผู้ใด
บักเทพโอ้บักอันนี้
ก็ผู้ใดเนี่ย
เทพวะ คือมันผลงานเดียวกัน
บ่
นี่ผู้ใดเนี่ย
บ่ที่บักเทพมันนะ
จักแล้ว
ก็สิคัดกันสิคัดกับเจ้านั่นแหละเจ้าก็สิลงเนาะฟังพุ่นเนาะ
ไปเทียบจะลงอยู่บ่
ไม่เที่สิลงร่อง
เดี๋ยวเปลี่ยนเพศใหม่รุ่นแบบนั้นเอารุ่นนั้นเลยนะ
ฮะ
มึงเอาตัวแบบนั้นมาเลย
อิหยัง
ผ่านตัวนี้
เออคือกันเลย
จักเท่าไหร่เท่าไหร่
130,000
ใส่เบิดเลย
ฮะ
ใส่เบิด
เออได้แต่โค้งมันยังสั่นสีส้มนั่นได้แต่ซ้ำนั่น โซ่โรลเลอร์เฮาเบิด
อีก100,000
แสนนึงบ่พอ โรลเลอร์บ่ได้
ใครคอยลงหาร้อยแล้วใจแล้วนี่แหละ
เอาบักต้นบ่ทันไปเบิ่งบ่
มาเดี๋ยวไปเบิ่ง
เดี๋ยวกูพา
มันลือรถแล้วบอกเห็นมันเอาทะเหลืองมา
บักต้นมาเลยยังไงจิต
ท่านนี่เฮ็ดหยัง ท่านนี่เฮ็ดหยังอยู่วะตีเคียงอยู่
โอ้สับเปลือลิ้นใหญ่โพดเนี่ย ลิ้นใหญ่แห้งมึงเนี่ย อันนี้
ปลดไป ฮะ เอาช่วงล่ามมึงบอกลูกพี่มึงเฝ้าถอดเล่าเหลือออกมา
มันบอกในว่ามันสิขายโรลเลอร์มันก็ลวงเนี่ย ฮะ นั่นขึ้นไปถอดเขาเร็วๆสีฟ้าใส่เทอร์โบเร็วๆติดเทอร์โบเนี่ยเร็วๆสร้างยนต์ มึงบ่ฮอนวีซ่าเนี่ยบ่ ถอด เอามึงถอดแล้วบ่เลย
ถอดออกแล้ว
ตัวนี้ใส่บ่ได้สับเปลือ
ไปยัง มันบิดน่ะก็ไม่ดูเนาะ
ติดบักติดบัก
บักไง
ที่จริงอ่ะตัวนี้มันใส่บ่ได้ดอก ไม่เห็นมาจากไหนวะ มันต้องใส่สามตัวแหละ เบิ่งโอ้ออกแบบมาให้ลูกค้าไหม น็อตก็ลงบ่ได้ ตัวน็อตตัวไหนใส่ได้
ติดเหลี่ยม มึงไปลบเหลี่ยม
อืม
นี่ติดขอบ
อ่ะใส่สั้นเลยใส่สามตัวพอผ่านเอาขึ้นไม่ใส่เกอะ
เฮ้ย
ไปสั่งยนต์ขึ้นไหมครับเดี๋ยวสิส่งให้สวม
เทอร์โบไหม
โอ้บ้านเดี๋ยวบงน็อตออกอยู่
น็อตเอียง
ต้องบงใส่เลย
มึงสิบงอย่างไรได้ยังบงบ่ได้
ใส่ เขาใส่หรือเนาะ
บ่ใส่
ฮะ
บ่ใส่
บ่ใส่เฮ็ดจังได๋
ก็อัดกันไปเลยเอาแตะมูนี่มันอัดกันเข้าไป เอาขึ้น
แม่น มันสิบ่ฟิว
เฮ้ยฟิวดอก
ยกไป
ไปลองมึงโอ้ หรือว่างโบโหดครับโหด
เบิดเงินเหรอครับ
มันเงี้ยนะครับกู
ปิดลงอีกไล่หนึ่งปิดลงอีกไล่หนึ่ง
ยืมเงินนะครับ
ปีนี้ใส่ไล่นอนไล่ตังค์
จำได้ว่าน็อตตัวใดเป็นตัวใด
บ่จำไม่ได้ โอ้ยสิใส่ได้
นนขึ้นนน ห้ามได้โอ้โหสั่งยนต์แม่มึงกูหอนวีซ่าเนี่ยวะเดี๋ยวนี้ กูเรียนมาเนี่ยกูหอนวีซ่าแล้ว
สร้างยนต์เดี๋ยวนี้จะไปสอนอันผู้ผสมไว้แล้ว
โอ้สอ มีแต่สร้างเสื่องมึงให้ไปกินที่ไหน
พูด สมมุติน้ำคือ
เอ้ยกูปัญหาน
ทำนั่นเลยบ่
ตัวนี้มัน
คันนั้นแตกไปกินบ่ใส่
บ่สมมุติเนาะ
สมมติก่อน
สมมุติที่ยังใส่มันเร็ว
โอ้เฮ็ดอันนี้บ่ทันได้แล้วอยู่
มันบ่ได้เกี่ยวกันเลยก็แล้วล่ะดิ
เขาออกไปทางไหน
ให้มันเฮ็ดแล้วตั้งหมอนงหมอน้ำก่อนเถอะให้มันเฮ็ดทีละอย่างเนี่ย
ฮะ ใส่ไปเลยเอาไปกินใส่ น็อตมึงสิบงได้บ่ล่ะอาจารย์
ลงได้ ตัวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
เอาสตาร์ทมั้งเสียงกูอยากฟังเสียงล่ะ
ใส่มากินกับขันน็อตสองตัวพอแล้วก็สตาร์ทซ้ำ
เลี้ยวยังบัก เดี๋ยวบักนนท์มันติดให้แล้วบักนนท์เรียนสร้างยนต์มาเฮ้ยมึงมีวีซ่าบงหนอนมาเนี่ยนนท์
บ่เคย
บ่เคย เคยแตะเซิง
เฮ้ยตะกี้กูมีอยู่เนี่ยมันหายว่ะ
ยังบ่ทันได้มี
อันนี้บงไหม
ถ้าเซิงพอได้อยู่
ก็ว่าแล้ว เอ้าเรียบเข้า
โอ้ แต่ตัวนี้ก็14,000คุณครูเอ้ยเอามาได้ใช้100,000ลูกพ่อมาลูก100,000
พอดีพอดี
แม่มันให้100,000ให้งบซ่อมแค่นั้น
พอดี เราล่องพอ
โอ้ยไม่ใช่ได้ปุ่นเนาะ
ล่องพอ100,000แล้วก็ต้องพออีก 100,000เอ้พอที่น้อยนาได้ยังไง
บอกโทรไปขอป้าป้าไป โทรไปขอป้าป้า
เออสอบไปเลยครับ เดี๋ยวไปเก็บเอาน้ำจากของหน้าก่อน จ่ายตอนนี้ไล่500
มันไปหาตัดราคาเขาเบิดเลย
ไหนล่ะพยอมมาถ่ายหรอหันมาที่เบิกเงินนะ
เอา เดี๋ยวลองต่อไป